ไหน ทั้งนี้ ทั้งนี้
เอา นู่นขึ้น
เนี่ย พ่อบ่นี่
โอ้บ่พอดอก หุ่นเกือบจุหุ่นแหละ เนี่ยถ้าเอาตัวเนี่ยไปเทียบข้างล่างกันเนาะ
เออ
กระตอลงมาอีก
ซื้อเพิ่มเท่าไหร่วะเนี่ย
ถ้าต้องวัดจากหัวทึ่งๆเนี่ย
วัดเลย
ข้างล่าง
หาแนวมานอนวัด
กระด้านตัว บอกถอดก่อนค่อยแลนไปซื้อก็ได้ ถอดแล้วค่อยแลนไปซื้อก็ได้ชัวร์กว่า ให้ป้าก้นแลนไปซื้อให้แป๊บเดียว เดี๋ยวซื้อมาบ่ต้องอีกแลนไปใหม่อีกเด้
เดี๋ยวรู้ไปหาเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวผมโอนให้พร้อมกันนะ ค่าแรงครับค่าสร้าง
ไปเดี๋ยวรอเชฟโอไปซื้ออะไร เดี๋ยวมาใส่ครับผม